เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนรวม ยี่สิบ ภาพพระบรมฉายาลักษณ์น่าประทับใจ ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด ภาพพระบรมฉายาลักษณ์จากหนังสือเจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์ ซึ่งเป็นบทพระนิพนธ์โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ซึ่งเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อทั้งสองพระองค์ยังทรงพระเยาว์ ทั้งหม่อมเจ้าอนันทมหิดล และหม่อมเจ้ากัลยาณิวัฒนา ซึ่งเป็นพระอิสริยยศในขณะนั้น ภาพพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ได้เสด็จในงานฉลองรัฐธรรมนูญที่พระราชอุทยานสราญรมย์ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ภาพพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อครั้งที่สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า เมื่อครั้งที่ยังทรงพระเยาว์ ทรงเล่นอยู่ที่ริมระเบียง วังสระปทุม ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ในฉลองพระองค์ ละครไทย ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่วิลล่าวัฒนาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประทับนั่งอยู่บริเวณโต๊ะเสวย พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระธรรมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด ได้เสด็จพระราชดำเนินลงจากพระตำหนักจันทร์ พร้อมด้วยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ได้ตามเสด็จด้วย และมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระวชิรญาณวงศ์ เจ้าคณะใหญ่ฝ่ายธรรมยุตนำเสด็จในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรและสักการะปูชนียสถานภายในวัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระธรรมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด เมื่อแรกทรงขึ้นครองราชสมบัติ ทรงฉลองพระองค์ชุดยุวกษัตริย์จอมทัพไทย ฉลองพระองค์ราชวัลลภชุดเล็ก ซึ่งเรียกโดยลำลองว่าชุดจอมพล ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ พระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ฉลองพระองค์เครื่องแบบลูกเสือ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข้อมูลภาพ สโมสรลูกเสือวชิระเอกมณี เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระธรรมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด สภานายก สภากรรมการกลางจัดการลูกเสือแห่งสยาม ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร พระปรางที่วัดอรุณราชวราราม และในภาพพระบรมฉายาลักษณ์นี้ทางด้านซ้าย คือพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า จากภาพพระบรมฉายาลักษณ์นี้ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงย้อนความหลัง โดยการประทานสัมภาษณ์นิตยสารพลอยแกมเพชร ปีที่สี่ ฉบับที่ เจ็ดสิบเก้า ลงเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ตอนกลับมาสองพระองค์มีความสุข เพราะกลับมาด้วยเรือเดินสมุทรเดนมาร์กเล็กๆ ไปเกาะสีชัง จากเกาะสีชังจะขึ้นเรือรบหลวงศรีอยุธยา ท่านก็สนุกกัน แต่ที่ฉันตกใจและตื้นตันด้วย คือเมื่อเรือรบขึ้นมาจากสันดอนมาตลอดแม่น้ำเจ้าพระยา สองฝั่งแม่น้ำ คนคอยเต็มคอยดู เพราะบ้านเมืองไม่มีพระเจ้าแผ่นดินมานานแล้ว คอยดูว่าเด็กแค่ไหน ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด และสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช เมื่อยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ ซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงประทับเล่นรถไฟจำลองที่กรมรถไฟได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย อยู่ภายในบริเวณของวังสระปทุม ภาพพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อวันที่ สาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา มาเยี่ยมชมพระราชวังบวรสถานมงคล และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ในคราวเสด็จนิวัตพระนคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด พร้อมด้วยพระเชษฐภคินี และพระอนุชา ในงานเลี้ยงสังสรรค์เหล่าพระราชนัดดา แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ณ วังวิทยุ ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ทรงสกี ในพระบาทสมเด็จพระประเมนทรมหาอนันทมหิดล พระธรรมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยครูเกรออง ซึ่งเป็นครูส่วนพระองค์ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด ได้มีกระแสพระราชดำรัสพระราชทานผ่านทางวิทยุกระจายเสียง โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าจะตั้งใจเรียนจนสำเร็จ เพื่อจะได้มาสนองคุณชาติที่รักของเรา ในการที่ข้าพเจ้าจะลาท่านไปนี้ ข้าพเจ้าขออวยพรให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญทั่วกัน ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด พร้อมด้วยสมเด็จพระอนุชาธิราช ซึ่งเป็นพระอิสริยยศในเวลานั้น ได้เสด็จเยี่ยมที่มัสยิดต้นสนเป็นการส่วนพระองค์ ภาพพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ครั้งยังดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จประพาสที่สำเพ็ง ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด เมื่อทรงฉายร่วมกับลอร์ดหลุยส์เมาท์แบตเทน ผู้บัญชาการสูงสุดสัมพันธมิตรในภาคพื้นเอเชียอาคเนย์ เมื่อครั้งเสด็จทอดพระเนตรการเดินสวนสนาม ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระธรรมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด ทรงลงพระประมาภิไธยในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งนับว่าเป็นรัฐพิธีในการพระราชทานรัฐธรรมนูญในมหาสมาคมเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ถัดจากครั้งแรกในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และสุดท้ายนี้ ภาพพระบรมฉายาลักษณ์สุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เมื่อคราวที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นถวายพระเพลิงพระบรมศพ ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด ณ พระเมรุมาตร ท้องสนามหลวง นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ